กราบสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Minecraft Buddy TV วันนี้ผมจะมาเล่นด่านใหม่และให้ดูอาวุธอันใหม่ด้วยนะครับ นี่คือดาบคาตานะ มันก็สวยดีนะ
และเป็นตำนานอันใหม่ด้วยนะครับ
นี่ปืนอะไรไม่รู้
กากครับอย่าซื้อนะ อันนี้ก็เทพ
และอันนี้ก็มันมีความมั่นคงสูงอยู่ และผมก็ได้แล้ว เพื่อนผมก็ได้แล้วครับ
ได้บีได้ใช้วันหนึ่งนี่
นี่ไง
ได้ใช้ 3 วันนะครับ เห็นน้องเกตบอกว่าจะใช้คุ้มนะครับ
แล้วผมก็เอาเพชรไปสุ่มซะเหลือ 7 เพชรเลยจาก 200-300 กว่าเพชร และนี่ก็คือด่านใหม่ นี่แหละ
เกตเอาใหม่เลยอะ มันวะ ไม่ทำเรื่อง ฉันก็ไม่ต้องการ
เดี๋ยวผมต้องไปดูไปเล่นกับเพื่อนก่อน
ทำใหม่เลยปะ
นี่ไง เดิฟ นี่ challenge
อย่าเพิ่งกล้าโวย
Terror Crane 2 normal โอเค
ข้าวจ้ะ
เล่นเลย โอ้ ทำไมคนนี้จันทบุรี โอ้ มากันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงหน่อย เฮ้ย ซอมบี้ตกใจหมด
ไม่ท่ากันเลยนะ ฉันยังโหลดไม่ทันเสร็จ
ปืนนี้มันคงมาก โอ้ย โคตรเยอะ
โอ้โห
ปืนนี้ทำไม damage มันไม่ค่อยแรงนะเนี่ย แต่โคตรเร็ว
ของน้องเดิร์ดอย่างแรงนะครับ ขนาดเล่นทีแล้วนะครับ เก็ตเล่ดู ก็จะขวางระเบิดไป
จะคว้าไปให้ถึง โอ้ย เสียง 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 จะคว้าไปให้ถึง ตายก่อนเพื่อน
ปวดซอมบี้เลย ไอ้ข้าวเพื่อนฉันไม่อยู่เลย
นอนก่อน
ผิดแล้ว
โอ้ย เพื่อนมาเร็ว พวกนี้มันกำลังจะหมดแล้ว โอ้ มาแล้ว
โอ้ย
เย้
เฮ้ย
ผมมาแล้วนะครับ แล้วมันก็มีบันไดเลื่อนอยู่ โอ้ย เต็มหมดเลย เพื่อนมาแล้ว
ไม่ใช่บันไดเลื่อน
แล้วก็มีเลเซอร์ด้วย โอ้ย เชี่ย เชี่ย
ครับนั่งยอง
เนื้อร้ายอีกแล้วยิงมันจนกว่ามันจะระเบิด
เยอะชิบ
เพื่อนนั่งยอง
โอ้เยอะเยอะเยอะ ตอนนี้มันยากมากขนาดระดับ normal
ตอนนี้ผมก็อยู่ลงมั่วมาแล้วจะเป็น ตายเลยครับ
ตายกันเยอะ ผมกำลังจะมาแล้ว
อย่า
อย่า
ไอ้ก้อนเนื้อหมาบัน ระเบิดอีกแล้ว
โอ้เยอะเยอะ
โอ้รู้สึกว่ามันจะไม่สู้เลยนะครับตอนนี้เลือดผมลดไป10แล้วครับโอ้โหลดรัว3 ทีเลยครับ ผมใช้เครื่องปฐมพยาบาล
อย่า
ซื้อของก่อน
เย่ เรามากันถึงแล้ว
โอเคซื้อ level up เลยตอนนี้ผมครับ
เลยตอนนี้มัน เราต้องเดินไปทางนี้โอ้ไปเรื่อยผมเลยบอกไปเลย
นั่นใครพูดไม่นะวิทยุสื่อสารเราถูกแทรกแซง
นั่นใครพูด
เขาบอกว่า <laughs> อย่างนั้นเลยครับ
นั่นใครพูดเพื่อนผมพูดครับ
แล้วเราก็ต้องไปที่
โอเค
นี่ไง
เอือ
แย่แล้วนี่มันเป็นกับดักเราติดอยู่ในนี้ ระวังกับดักจากบน
เฮ้ เฮ้
ดูเหมือนว่าเราต้องอยู่นิ่งๆแล้วป้องกัน
ยเก็บได้แล้วเก็บได้แล้วเอือได้เลย
ว้าวว้าวเราต้องไปอยู่ที่มุมกัน อ๋อแต่ว่าโดนรุมกันแล้ว อ้าว เดี๋ยว เออ
โอ้โห
ไอพวกเตี้ยอึดจี้ตายเลย ว้าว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 
ว้ายจะตายอยู่แล้ว
ในเพื่อนตูเนี่ยโอเค เพื่อนอยู่ข้างๆกันเลยโอ
โอ้โหมัน้มั่วมาแล้วมันมั่ว
ย โอ้ยมั่วหมด โอ้ เพิ่มเลือดแป๊บ
อะไร
โอ้ยกระสุนหมดโอ้ว้าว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 
ไหนเต้ขายของมันอยู่ตรงไหน ที่โซย
ยา
มันก็ดิงดันนั่งนะด้านล่างของเบิ้ลไปกันดิงดัน
ยา แล้วลืมบอกไปผมเป็นคนใต้นะครับ ถ้ามีภาษา ใต้
ประตูข้างหน้าเปิด
ถ้าก็มี
ออกอยู่ก็ขอโทษด้วย
แล้วไปกันเลย
แล้วก็ถ้าคุณฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเราจะแปลให้นะครับ
เป็นไงทางออกเอื้อ แล้วตึ๊บ
นี่มันคนเดิมนี่
ผมจะช่วยบอกสอนภาษาใต้นะครับ
ช่างมันเราต้องไปต่อ
คำว่า กล้าเขาเรียกว่ากล้าครับ
โอ้อีกแล้ว
ตอนนี้ผมก็ซื้อ level up ไปครับ
เลเซอร์ ตื้อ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  รอด้วยดี
เย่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  เย่เย่เย่โอเคมันมาถึงเลยอะ แม่ก็ไม่ต้องกลับแม่หมอพูดสิ
เย้ ยอ
กำแพงข้างหน้าดูไม่ค่อยแข็งแรง
โอ
เราน่าจะระเบิดมันเพื่อเป็นทางลัดได้
้ ผมเพิ่ง เองเพื่อนผมไปไกลแล้ว อย่า มาถึงก็ต้องใช้อาวุธใหม่ นี่ไงหมาน้อย ตกมา
มาเป็นกองทัพเลยนะครับตอนนี้ เรียกว่ากองทัพหมาซอมบี้ก็ได้นะครับ
โอ้ยมัวมาก
ตอนนี้ก็มีการรุมกระทืบโดยใช้ลูกขวานกันนะครับ
ว้าผมเข้ารูแล้ว
ไม่นั้นพวกเราจะ
อย่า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 
ยิง เร็วเร็วเร็ว
ว้าวว้าวว้าว
ตอนนี้นายเลเวลเท่าไหร่แล้ว ชั้น 14ชั้น14แล้วจะซื้อเลเวลไป2
เล็กเอง อย่า กระสุนหมดชิบหาย
กระสุนกำลังจะหมดไม่ชิบหายแคบไปตูม
ไม่อย่าบอดไม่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  อย่าทำลายระเบิดของเรานะ ไอ้พวกซอมบี้เย้ ไปกันเลย
ไอ้ กะไอ้ซอมบี้กาก
ทีนี้
ทีนี้
เราต้องมาสู้กับซามูไรกันนะครับ มันเทพมาก
ใครเอา RPG ไฮรามั่ง เอาทุกคนมาทางนี้นะครับเจ
ไม่เป็นไร
RPG ไฮรานะครับ
ไปกันเลย
เจ มาเอาได้เลยครับผมเจ RPG ไฮรานะครับมาเอาได้เลยนะครับเจฟรีครับ
ทุกคนมาเร็วมันมาแล้ว
ตอนนี้ผมก็ทำการเจ RPG ไฮราฟรีเลยนะครับ
นี่ไง มันเท่ไหมครับ ทำเท่แรง ไม่ใส่เสื้อด้วยตัวนี้
รออีกครั้งเพิ่งเข้าเลย
โอ้ยเทพเทพเทพ
โอ้โห
อย่า โอ้ยมันฟันเทพมาก ถ้ามันดี โอ้มันยิงธนูระเบิดด้วยนะครับ
โอ้โห ไอ้กะเอ้ยยิงผิดกันครับ
ว้าวว้าวว้าว
ไม่ต้องกลัวครับไอ้ตัวนี้คือกะครับมันยิงผิดนี่แหละ
ว้าวแต่ว่า มันมีดาวพุ่งชนด้วย
เพื่อไม่นะ ไม่น่าว่ามันกากเลย
ว้าวว้าว โอ้โหถ้าผมไม่หลบนะ จบแน่ ต้องมา โดนเลยอ่ะ ไอ้ซ่า ยาเอาไปสกาลิซี่ชแนลลง YouTube นะครับ
โอ้โหเต็มตัวผมครับเพื่อนผม
ว้าว ตกกระจายเลย เข้ามาใกล้
ไม่ใช่เพราะว่าเราเสียชีวิตเนี่ยเราเหมือนทะเลเล่นเลยอ่ะ
ยา
ไม่ใช่เพราะว่าไม่ต้องลงยูทูบไว้เลย ฮะ
ยา ตอนนี้ผมไม่ได้พูดเลยนะครับเพราะว่า ยิงอย่างเดียว
รู้แล้ว
พูดสิน้อง
แต่นั้นเราก็มาครับถึงแม้จะไม่พูด ตอนนั้นไปเลยตอนนั้นจะเลยจริงๆ ทำให้เลย
เออ อย่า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 โอ้โอ้ยเฉียดเฉียด เฉียดตาย อ้าไม่ไม่ไม่
เพื่อ
เพื่อนผมตายต่อหน้าต่อตา
ไม่รู้เพื่อครับไอ้ตายผมไม่ตายสองรอบเลยครับไอ้ที่ตายสองรอบแล้วครับแต่ผมไม่ได้ตายมันยากครับ
ไม่รู้มันเป็นอะไร อย่าโอ้ยมัน
อ๋อ
โอ้อะผมเพิ่งตายทีแรก ผมจะไม่ใช่เฮ้ยผมจะไม่ใช้ เหรียญคืนชีพเพราะว่ามันหายากแล้วตอนนี้
แต่ผมหาจะผมได้วันสิบนัดเลยครับเพราะถึงกาซาเพชรได้อันนั้นเพื่อเลยครับ
อย่า
ผมใช้ไปหมดครับ
มา
มีเป็นโหลแล้วครับ โอ้เพื่อนเพื่อน จะมาตรงนี้ จะพูดได้ไหม
อย่า โอ้
จะตายจะแทงมือ
อย่า
เอ๊ะเอาระเบิดโอ้โอ้
โอ้มันใช้ท่านี้อีกแล้ว
มันเพิ่มพลัง
มันเพิ่มพลังนะครับ
โอ้โหวิ่งมาหาผมหาเลือดเลยเอา
และน้ำมันก็แตก
ทุกคนพยายามยิงหัว้
โอ ย
พยายามยิงหัว
มันใช้ดาบไฟนรก
พยายามยิงหัว
แต่ทีนี้มันก็จะดูดเรา
เวลาก็จะหมดแล้วพยายาม
เอาไม่ใช่ โอ้ ยมันดูดมันดู
พยายามยิงหัว
ด
เวลามันใกล้จะ
โอ้
หมดแล้วพยายามยิงหัว พยายามยิงหัวเวลา
ว้าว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 ้
จะหมดแล ว
นี่ถ้าเราเล่นระดับ hard จะถึงขนาดไหนเนี่ย
ลาก่อนโลกนี้คุณไม่เคยชีวิตไม่มีได้ชีวิตมากเว้ย ไอ้กากอย่ามาดูถูกฉันไอ้กากเอ้ย เอ้ยซามูไรกากเอ้ยไอ้ตะโกนตะโกนอะ
โอ้
เอื้อไม่โดน
ยังดีนะผมหลบได้
อย่างนี้นะครับผมเจ็บตายเฮ้ย ไม่โดน
ว้า มันเอาอีกแล้ว
โอ้ไม่นะ มันใช้เบรกหัว ฉันไม่รู้อะไรครับแต่ผมจำได้ว่าเบรก
กระสุนหมดแล้วจ้า ขนาดมี400กว่านั้นนะเนี่ย ต้องใช้คุ้มปืนไม้ยิงเลยล่ะ ว้าว
แกฆ่าเพื่อนฉัน ไม่แกว่าชูไหมบอกว่าฆ่าเพื่อนตายมันเป็นเรื่องแน่
อะ เอาตกกระจายหมดมันอยู่ข้างหลัง
ถ้าชูข้าบอกว่าจะมันตายมันเป็นฉันพูดไม่ไหมแล้ว ไม่ว่ามันดูเลยไม่บอกเพื่อนเอาเดียวโอ้โหผมนั้นยืนไม่มีความรู้สึกเลยครับ
จ้า เขาไม่ช่วยเราเลยโอ้โอยัง16วิแล้วทุกคนยิงกระหน่ำ
เจอมันใช้เบรกโฮ
<laughs> โอ้ยคัน
ไม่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 
ยา 5 4 3 2 ไม่ โอ้โห
นี่นะว่ามันกาก
มา เซ็งคลิป
อะไรพวกเราจะไปจุกจิวเอง
ทำไมน่า
เราไม่ใช่ชีวิตไง เหตุมันนี่ไงเพื่อนไม่อยาก
รอบนี้เราก็แพ้กันไปนะครับ
เพราะว่าคนที่มึงฆ่ามาไหมนะครับใครไม่รู้ครับทำเปอร์เซ็นต์ได้ 0.11% ครับ
และตอนนี้ก็
ผมหน้าแตกตามเคยครับ
เล่นแค่นี้พอแหละ <laughs> บาย
แล้วก็ป้ายโจ้ปากบ้าด้วยนะครับ
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออนุ ขอ ความ ขอประทานโทษด้วยนะครับ
นี่ครับ
ฝากกดไลค์ฝากและกด Subscribe ด้วยนะครับ ผมเพิ่งลงคลิปได้ไม่นาน
ความคิดเห็นได้แล้วก็ว่าป้าไรโจ้พูดมาก
บายบาย